ปลาอีหยังตา
ปลาลิ
ปลาอะไร ปลาดุกอะไร
ดุกนา
ดุกนาบ่ ปลาดุกนา
นาคือปลาดุกนาก็เย็นด้วย
มาลุ้นกันพี่น้อง ว่ามื้อนี้สิได้ป่นหรือสิได้แจ่ว <laughs> ได้แล้วแก้วหนึ่ง ได้แก้วแล้วมื้อนี้ อันนี้เป็นข้าว กข 6 กข 6 ที่สาบน้ำท่วม ในการพี่น้องเพิ่นให้มาสาบน้ำท่วม ความงามจ้ะพี่น้อง เดือนกว่า เดือนกว่า ประมาณเดือนกับ 18 มื้อจ้ะ 18 มื้อ น้ำกะหลังจากที่สามได้เดือนหนึ่งกะ น้ำกะมาสองหัวละ หัวกะบกจ้ะ มาสองหัวแล้วหัวกะบก เอาปุ๋ยมาหว่านปั๊บ น้ำกะมาปั๊บ กะเขียวได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ อะไร ไอ้ช่อน โอ้ สิได้แจ่ว ทั้งสิได้แกงอยู่ตั๊วนี่ มื้อนี้
เกือบหลุดเลย
ไปแกงใส่บวบเนาะ บวบกำลังออกหลายเลย โอ้ อ้วนๆ เลยพี่น้อง แล้วพี่น้อง
นี่
น้ำมีปลา ในนามีข้าว ข้าวสามน้ำท่วมแล้ว น้ำก็มาสองหัว ใส่ปุ๋ย อายุได้เดือนหนึ่ง ใส่ปุ๋ยกับปุ๋ยกับไปกับน้ำ ก็งามได้ส่ำนี่แหละพี่น้อง ข้าว กข 6 ข้าวพันธุ์ กข 6 และพาพี่น้องชมธรรมชาติมื้อเช้า เช้าวันอังคารที่ 19 น้ำหัวที่สองบกลงมื้อวานนี่จ้ะ น้ำหัวแรกเดือนกรกฎามันก็ท่วมอยู่ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็มาซ้ำแล้วซ้ำอีกก็เลย ก็ถือว่าเก่งอยู่ข้าว บางทีบ่มีข้าวก็คือหมดกล้าสามก็เลย เอาไว้ส่ำนี้ก่อนปีนี้ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ เพราะว่ามันเป็นข้าวนาปีจ้ะ ข้าวนาปี อันนี้เป็นข้าวนาปีจ้ะ กข 6 นี่งามส่ำนี่แหละพี่น้อง หว่านปุ๋ยลง หว่านปุ๋ยลงปั๊บ ยามมื้อเช้ามา น้ำก็มาขาวหมด งามได้ส่ำนี่แหละ บ่ฮู้ว่าสิเป็นหมากเป็นฮวงให้ได้ส่ำใด ยังถ้าลุ้นต่อไปพี่น้อง